แสงสียามค่ำคืนของ Liyue และแสงโคมไฟที่มีมานับพันปี ดวงดาวที่มีเพียงฉันเท่านั้นที่รู้ ว่าเมื่อพันปีก่อนไม่ได้เป็นเช่นนี้ มีแค่ฉันที่ยังจำหยดน้ำค้างบนเกรซลิลลี่ได้ ว่าปรากฏขึ้นเมื่อไร และหายไปตอนไหน หัวใจที่เต้นรัวนับ 106,327 ครั้ง นั่นคือช่วงเวลาที่ผ่านไปนับตั้งแต่หลับครั้งสุดท้าย ตลาดนัดปิดลง ร้านเหล้าก็ปิด ท้องถนนเงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงโคมไฟ วันนี้ก็เป็นเช่นเดิม คืนแล้วคืนเล่า ที่ได้ห่างจากฉันไปไกลแสนไกล ค่ำคืนของ Liyue จบลงแล้ว เธอผู้ที่ล่วงรู้ความลับยามค่ำคืนของ Liyue แบบนี้ สนใจที่จะอยู่ทำงานล่วงเวลากับฉันไหม
ไม่มีทางซะหรอก